ไปสถานีรถไฟก็ ไปสถานีรถไฟ รถไฟก็มาไม่ได้ รถไฟไม่มาเลย รถไฟก็ไปไม่ดีค่ะ ไปเล่นเล่นที่นี้ค่ะ รถไฟก็
แล้วไงต่อคะ แล้วหนูจิ๋วเห็นอะไรบ้างเนี่ยหนูจิ๋วมารถไฟเนี่ยหนูจิ๋วมาสถานีรถไฟแล้วหนูจิ๋วไปไหนตอนเนี้ยอ่ะหนูจิ๋วกำลังจะเดินไปไหนแล้วเนี่ยเดินไปไหนเนี่ยเดินไปไหนจ๊ะ แล้วหนูจิ๋วก็เดินไปที่ร้านลูกชิ้นถนนคนเดินโอ้ไม่ใช่ถนนคนเดิน ลูกชิ้นยืนกิน คุณแม่นี่ไม่รู้เรื่องเลยพูดไม่รู้เรื่องหนูจิ๋วก็ว่าจะกินร้านไหนดีนะร้านไหนดีนะก็เลือกแล้วเลือกอีกก็ไม่รู้จะกินร้านไหนก็ปักเจอร้านนี้ก็ไม่เอาก็เดินไปต่อ แล้วสรุปเธอกินร้านไหนกันแน่เนี่ย แล้วหนูเจตาก็บอกว่ารอบหน้าขอไปด้วยนะ พาแต่หนูจิ๋วไปคนเดียวหนูเจตาก็อยากไปด้วยเหมือนกัน โอเค ทุกคนเดี๋ยวรอบหน้าจะพาหนูเจตาไปด้วยจ้า รอบนี้พาหนูจิ๋วไปเที่ยวสถานีรถไฟบุรีรัมย์ก่อน โอเค พบกันใหม่โอกาสหน้า ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบา
ไม่บุยไม่บุยไม่
ย